ดวงใจเพียงดาว เขียนโดย มงกุฎดาวเหนือ หากชื่นชอบนิยายเสียงของช่องเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดอัปเดตคลิปตอนใหม่ๆนะคะ หรือท่านผู้ฟังท่านใด สนใจในรูปแบบของ E-Book หรือนิยายเสียงฉบับเต็ม สามารถไปซื้อได้ที่เว็บไซต์ เมมมาร์เก็ต ดอท คอม หรือแอปพลิเคชัน MEB ได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียน โปรดอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อให้นักเขียนได้มีรายได้ และเป็นกำลังใจในการอัปเดตคลิปใหม่ๆให้ฟังกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะบทที่สาม เป็นไข้มันเจ็บที่คอ เป็นคนรอมันเจ็บที่ใจ หืม เขาเห็นน้ำตาของเพียงดาว แล้วรู้สึกเจ็บปวดที่หัวใจ เหมือนมีคนเอาเข็มมาทิ่มแทงเป็นร้อยเป็นพันๆครั้ง มือหนานุ่มของคุณหมอหนุ่ม ไร้ที่แก้มใสของหลานสาวตัวน้อย ที่นับวันจะทำให้ผู้เป็นอาอย่างเขาหวั่นไหวเสียเกิน เป็นอะไรคะ คุณสื่อของอาเปล่าค่ะ หญิงสาวร้อง มองหน้าอาหนุ่มทั้งน้ำตา พูดปนสะอื้นจนแทบฟังไม่รู้เรื่อง จนหมอไทม์ต้องดึงเข้ามากอดเอาไว้ หญิงสาวโผล่เข้าหาอ้อมอกที่เคยกอดมาตั้งแต่เด็ก เธอคิดถึงเขามาก กลัวจะทำอะไรให้เขาโกรธไปหมด แม้อยากจะโทรไปก่อนยังไม่กล้าโทร สายตาเอาแต่จ้องมองหน้าจอรออาหมอตอบกลับ แต่หลายวันแล้วก็ไม่ยอมตอบกลับสักทีเสียงสะอื้นของเด็กน้อย อยู่ที่อกของเขาจนน่าสงสาร มือหนาพยายามไม่สัมผัสจุดที่หมิ่นเหม่ในร่างกายของเธอ เด็กน้อยเพียงดาวของเขาโตเป็นสาวแล้ว จะใกล้ชิดอย่างไร เขาก็ต้องระแวดระวังอยู่เสมอ ลำพังคนในครอบครัว ในบ้านก็คงไม่คิดอะไร แต่คนนอกมองมาต้องคิดแน่ๆ นิ่งซะ อย่าร้องเลยนะ ตาแดงจมูกแดงไปหมดแล้วเนี่ยรู้ไหมว่าพ่อกับแม่เราเป็นห่วง เขาค่อยๆปลอบใจเด็กน้อยของเขา ที่เขาไม่รู้เลยว่า คนที่ทำให้เพียงดาวร้องไห้ ก็คือตัวเขาเองนั่นแหละ หญิงสาวร้องอยู่ชั่วครู่ก็ผละออก เมื่อเขามาหาแล้ว เธอก็ไม่ต้องกังวลว่าเขาจะโกรธเธอ ที่เธอไปกวนเขาในวันนั้น อาหมอโกรธเพียงดาวหรือเปล่าคะ หญิงสาวพลาออกจากอกก็ถามทันที อาจจะโกรธเพียงดาวได้ยังไง มีคนป่วย คนเป็นหมอก็ต้องรีบมารักษาสิ ถ้าไม่ป่วย อาหมออยากจะมาหาเพียงดาวไหมคะ แววตาฉ่ำน้ำ มองหาคำตอบในดวงตาของชายหนุ่ม ที่เธอแอบรักมาตั้งเนิ่นนาน และคำถามนี้มันรบกวนจิตใจเขานัก ไม่รู้ว่าเธอรู้สึกยังไง แต่แววตาที่มองมายังกลับมีความหมายในยะบางประการเกี่ยวกับเขา ทำให้เขาได้แต่อ้ำอึ้ง ไอ้หมอคิดอกุศลกับหลานไม่ได้นะเว้ย เขาตะโกนด่าตัวเองในใจ ถ้าอาไม่ติดงานก็จะมาหาเพียงดาวตลอดนั่นแหละ แต่ช่วงนี้อาติดงาน เพียงดาวได้ฟังก็นึกถึงภาพและวิดีโอที่เพื่อนให้ดูทันที ฮะ ติดงานอย่างนั้นเหรอ หรือว่าติดอย่างอื่นซะมากกว่า เด็กสาวล้มตัวลงนอนหันหลังให้เขา พร้อมกับถามย้ำอีกครั้งว่า ติดงานจริงหรือเปล่า หรือว่าติดสาวกันแน่ เธองอนเขา ขณะเขายังไม่ประกาศสถานะกับเขาและอาจารย์น้ำฝนของเธอ ยังไปด้วยกันขนาดนี้ หากว่าประกาศออกมาแล้ว คงนอนด้วยกันเลยละมั้ง มีเด็กงอนอาหนึ่งอัตราสแล้วนะเนี่ย ไหนมาดูสิ งอนเรื่องอะไร เขาพูด ขณะดึงร่างเล็กที่นอนตะแคงตัวหันหลังเข้ามาหา เพื่อต้องการอยากรู้ว่าเธอนั้นงอนเขาเรื่องอะไรกันแน่ เป็นอะไรครับ หลานสุดที่รักของอา เสียงนุ่ม พยายามง้องอนหลานสาว ไม่รู้ไปทำเธองอนไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เปล่า ไม่ได้งอนค่ะ คนไม่งอนแต่เชิดหน้าไม่หันมาสบตา ทำให้คนที่กอดอยู่ถึงกับส่ายหน้า มองตั้งแต่ดาวอังคารยังรู้เลยว่างอน ไหนไม่พอใจอาเรื่องอะไร เปล่า งั้นอากลับบ้านแล้วนะ หมอไทม์คลายมือจากหลานรัก ตั้งท่าจะออกไปจากห้อง เดี๋ยวค่ะ อาค้างกับเพียงดาวได้ไหมคะ สาวน้อยดึงมือของหมอไทม์เอาไว้ แสบและเจ็บคอไหม เขาสังเกตอาการหลานสาวไปด้วย เปล่าค่ะ ไม่ได้เจ็บ แค่ไม่ได้กินน้ำ เสียงก็เลยแหบ เธออธิบายบอกกับเขาไป อ่ะ ถ้าไม่ได้เจ็บคอ ก็ไม่ได้เป็นไข้ ถ้าอย่างนั้นป่วยการเมืองอย่างแน่นอน เป็นไข้เจ็บที่คอ แต่เป็นคนรอมันเจ็บที่ใจ เพียงดาวแกล้งใช้คำคมที่เขาใช้เป็นแคปชั่นโพสต์ต่างๆ หมอไทม์รับรู้ได้ทันทีว่าตัวเองนั้นกำลังทำให้หัวใจเด็กสาวคนหนึ่งกำลังเฝ้ารอเขา เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ก็พบว่าไม่ได้ตอบกลับแชทวันนั้นมาหลายวันแล้ว เขามัวแต่งานยุ่งเกินไปจริงๆ อาขอโทษนะครับ เขาขอโทษเธออย่างรู้สึกผิด และไม่ได้ไปรับไปส่งตามที่เคยสัญญากันไว้ด้วย ไม่ต้องขอโทษละค่ะ หญิงสาวยังไม่หายงอน แต่ก็รู้สึกดีขึ้นมากแล้ว ทำไมไม่โทรหาอาล่ะคะคนสวย ก็อาสั่งไว้ หากมีอะไรสำคัญให้โทร แล้วเพียงดาวไม่รู้ว่า เพียงดาวสำคัญพอจะโทรหาอาได้หรือเปล่า เสียงของหญิงสาวขึ้นจมูกอีกครั้ง อย่างน้อยเนื้อต่ำใจ อาหมอสุดที่รักของเธอ จนคนที่ได้ฟังต้องดึงเข้าไปกอดเอาไว้ เขาพ่นลมหายใจแล้วก็พูดกับเธอ ไม่มีใครสำคัญเท่าเพียงดาวของอาแล้ว รู้ไหมคะ ยามได้เห็นเธอร้องไห้ เขาก็เจ็บปวด ยามได้กอดเธอ เขาก็รู้สึกอบอุ่น เพียงดาวมาเติมเต็มช่องว่างในใจของเขา แต่ทว่าความรู้สึกบางอย่างเริ่มก่อตัวเงียบๆ เขาเองก็ไม่อาจจะถอนตัวได้ อาหมอกลับบ้านกันนะ นอนบ้านเพียงดาวคงไม่เหมาะ ทำไมอะคะ เพียงดาวก็เห็นว่าปกติอาหมอก็นอนด้วยตลอด วันนี้อาจารย์ของเพียงดาวไปหาอาที่โรงพยาบาล ก็เลยขอตามมาเที่ยวที่บ้านไร่นี้ด้วย อาจึงต้องมากับเขา เขาเล่าไปเรื่อยๆ ด้วยน้ำเสียงที่นุ่มเหมือนอย่างเคย อาให้คนอื่นมาบ้านเราทำไมคะ อาปฏิเสธไม่เป็น อีกอย่างเขาก็เป็นอาจารย์ของเพียงดาวไม่ใช่หรอ เขาไม่ใช่อาจารย์ที่ปรึกษาสักหน่อยค่ะ เด็กสาวรู้สึกไม่พอใจขึ้นมา เพราะอาจารย์น้ำฝนคนนี้ลุกล้ำความเป็นส่วนตัวมากเกินไปซะแล้ว เราอาจจะไล่เขาได้ยังไงล่ะคะ ให้เพียงดาวทำไหมล่ะคะ หญิงสาวขันอาสา อย่านะ มันเสียมารยาท เธอว่าให้เขามาเที่ยวที่นี่แล้วกัน อากลับไปนอนที่บ้านจะได้เหมาะสมหน่อย เพียงดาวไปนอนที่บ้านด้วยไม่ได้จริงหรอคะ คิดถึงห้องเก่า คิดถึงบ้านพี่หมอ เสียงอ้อนของเด็กสาวทำเอาหมอวัยสี่สิบกว่า ถึงกับใจสั่นเลยทีเดียว โอ้ย อย่าทำเสียงแบบนี้ลูก อาอึดอัดกายไปหมดนะ นะ นะคะ เพียงดาวอยากกันอาหมอให้ออกห่างจากอาจารย์น้ำฝน เพราะเธอไม่ชอบเขาเลยจริงๆ ยุ่งวุ่นวายหนักมาก ก็ได้ครับ เมื่อเด็กสาวดีขึ้นแล้ว ก็เก็บของใส่กระเป๋า เอาไดอารี่ใส่ไปด้วย แล้วก็เดินยิ้มเบิกบานออกมาจากห้อง จนคนเป็นแม่อดจะแปลกใจไม่ได้ อาหมอฉีดยาอะไรให้น่ะ ทำไมหายไวจัง ยาใจค่ะแม่ เพียงดาวกระซิบที่บ้องหูมารดา ก่อนจะขออนุญาตไปนอนค้างบ้านอาหมอ แสงตะเกียงอ่อนใจจริงๆ คงงอนกันสินะ ง้อกันเสร็จก็ชวนกันหนีแม่กลับไปนอนบ้านในเมืองเลย แต่เธอไปด้วยก็คงจะไม่ได้ เดี๋ยวพ่อของเพียงดาวจะงอนอีกคน